คำถามแรกเขาถามว่าฟังแล้วยังงงเรื่อง PE ครับอยากทราบว่า PE ที่สามสิบเจ็ดเท่าแต่ราคาในตลาดแค่ศูนย์จุดสามสามบาทแสดงว่าถ้าซื้อสามสิบเจ็ดปีคืนทุนหรือครับหรือผมเข้าใจผิดหุ้นอยู่เลยกอาอ๋อโอเคครับคืออย่างนี้เบิร์ด PE เนี่ยนะเบิร์ดนะมันคือ มันคืออัตราส่วนระหว่างราคาหุ้นหารด้วยกำไรนะหารด้วยกำไรทีนี้ถ้า P/E ส7เจ็เท่านะครับแล้วมันแปลว่าไงมันแปลว่าซื้อไปแล้วเนี่ยสาม็ปีคืนทุนใช่ไหมคำตอบคือใช่ใช่ถ้ามีท่าด้วยถ้ากำไรไม่เปลี่ยนแปลงถ้ากำไรไม่เปลี่ยนแปลงนะกำไรเท่าเดิมตลอดเนี่ยนะก็สามสิบเปีสามสิบเจ็ดปีคืนทุนถูกต้องรับเบิกำไรที่บริษัททําได้ต่อหนึ่งปีเนี่ยเท่าเดิมไปตลอด ใช่ครับถูกต้องอแต่ถ้ากําไรเพิ่มขึ้นอจำนวนปีก็จะลดลงใช่ไหมหรือ,อถ้ากําไรลดลงจำนวนปีก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกอหุ้นบางตัวเนี่ยก็พีเอร้อยเท่านะก็คือร้อยปีคืนทุน <laughs> ก็มีอเออก็มีนะคะประมาณนี้ <c oughs> ครับไม่เกี่ยวกับราคาหุ้นครับราคาหุ้นที่เราเห็นเนี่ยมันขึ้นหรือลงได้อัลลิมิต อ่าบางคนบอกว่าเอ้ยจานไม่ลิไม่ลิมิตนะถ้ามันลงถึงหนึ่งสตางค์แล้วเนี่ยมันก็จบแล้วไม่จริงอ่าไม่จริงพี่เจอบ่อยราคาหุ้นเลยหนึ่งสตางค์หนึ่งสตางค์นะคั้ <c oughs> วพาขั้ผ่าลอยเท่าจากหนึ่งสตางค์กลายเป็นหนึ่งบาทลงต่อได้อีกครับ <c oughs> สุดยอดลงต่อได้อีกอ่าเคยเจอมาบ่อยครับนี่บ่อยหุ้นจริงๆริงในตลาดก็มีครับ <c oughs> มีครับอ่าคัวบพามาแล้วก็ลงต่อได้อีกลงต่อได้อีกแบบ เหลือหนึ่งสไต์อีกรอบหนึ well, so. ่งอะไรเงี้ยหนึ่งสไ์สองรอบอ่ะโอ้โหก็แปลว่าลงเป็นลอยคุณลอยเท่าอย่างเงี้ยเหรอก็อาจจะมันจะเพิ่มเพิ่มจุดของเปอร์เซ็นต์นะเบิร์ตเป็นเก้าสุดเก้าสุดเก้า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 อย่างเงี้ยเออแต่แต่ดูจากคำถามน่าจะแบบมือใหม่มากใหม่มากใช่ใช่ถูกต้องอีเนี่ย ต้องใจเย็นๆเลยมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันต้องอาศัยการตกผลึกอะมันไม่ใช่แบบจําแล้วจกนะเออมันต้องอาศัยการแบบตกผลึกว่าอ๋อถ้าพีมันเยอะเนี่ยมันอาจจะเกิดจากว่าจริงๆแล้วกาไรล่วงหนักก็ได้นะใช่กําไรล่วงหนักราคาในเทสใช่หรือหรือไม่หรือกาไรจะเพิ่มขึ้นเนยอนาคตก็ได้นะ อ๋อเออเออาำไรเพริ่มขึ้นเ<อ>นนลนะคุแลาา้วราคาไปก่อนก็ได้เออราคาไปก่อนถูกต้องมันเกิดขึ้นได้แหละได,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 ได้หลายรูปแบบมากแต่เคสนี้คิดว่า,<ม>วาเกิดขึ้นจากเคสแรกที่เบิร์ตบอกคือกำไรล่วงหนักอืมครับมีหุ้นชื่อน,นี้ด้วยเหรอเนี่ยยูเล้ามีมีม,มีแล้วจะบอกว่าถ้าเคสถ้าเกิดขึ้นแบบเคสแรกนะกำไรเอ่อกำไรล่วงหนักแล้วอนาคตจะไม่ดีต่อนะราคาสามสามสิบสามสตางค์เนี่ยยังลงต่อได้อีกนะอืม เออระวังนะระวังนะมันเออระวังนะ <c oughs> แต่ที่เพิ่อนบอกอะว่าต้องแบบโอ้ <b log> <oh, ต้องดูกันยาวๆอะต้องศึกษาหุ้นดีๆะนะครับ